วันนี้นะครับเรานะครับจะมาเล่นเกม The Backrooms ฉันว่ามันถึงเวลาแล้วเหรอที่เราต้องมาล่าท้าผี ซึ่งถามว่าเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งตอนนี้เรามากัน4คนแต่ เพื่อนของเราจะอยู่คนละเซิร์ฟ เพราะฉะนั้นพวกเรานั้นต้องเล่นกันเองไปก่อน แพมลองออกเข้าใหม่ดิลองออกเข้าใหม่ดิ เผื่อเป็นเหมือนอามี่
นาทีลองไปทางนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปทางนู้น
ไม่เป็นไร ไม่เราจะไปทางเดิมปกติ เราจะมาล่าท้า The Backroom กันวันนี้ แต่ตอนดับแรกตอนเนี้ยรอแพมกัน เฮ้ย เรามาวิ่งไล่แปะรอแพมเปล่า <laughs> วิ่งไล่แปะ
แปะ
มา
นาทีเป็ด
จุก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 
ไง
แปะแอมี่เป็น
อันนี้เหรอนาที
ใช่ใช่ใช่
แปะ
แปะเอ้ย แปะ
เรียบร้อยแปะ เฮ้ยแพมมาเร็ว
แปะ
เย้
ทุกคนไม่ต้องเล่นแล้วแพมมาเร็ว
ลืมไปว่าถ่ายคลิปอยู่
ทำไมทำทางอย่างนั้นนะ
ไป
ไปกัน
เดินไปที่ไหนฉันต้องออกไปจากที่นี่ใช่ถูกต้อง
โอ้มันต้องดูก่อน นะนาที
Very good
แกมรู้ว่าสีเหลี่ยมคือสีฟ้า
ไปเร็วๆ
เฮ้ยนาทีลงไปฝั่งนี้
เอ้ยพูดได้ไม่เป็นไร โอ้ลงมาล่าท้าผีกัน
อ้าวไปไหนกัน
เฮ้ ยมาด้านนี้อะมี่
ด้านนี้ไปไหนกัน
ไปไหนกันพวกนายนี่มั่วซั่ว ยิงเลย นายให้ฉันนำทางตลอดเลยนะ เฮ้ยทุกคน เราเจอที่ที่ใหม่ เราเคยเล่นกันมาแล้วเราไปหาบนไดเลยนั่นบนไดอยู่นี่ ตามเร็ววิ่ง
ให้จะทำวิ่งไง
อ๋อพี่รู้แล้วทำไมเราถึงหน้าจอมืดเพราะว่าเราวิ่งจนเหนื่อยไง
สี่เหลี่ยม
ไม่ต้องจำหรอกจะจำทำไมอ๋อนี่ไงมันบอกสีฟ้า อ๋อมันอยู่หลังบันไดนี่เราก็หาแทบตายโอ้อยู่หลังบันได
จำดูนี่
มา
ไม่ลองกันเลย
นี่
เราไม่ต้องจำเพราะว่าเราเฮ้ยทุกคนนี่นะแมมมอนอยู่ตรงนี้ถามว่าทำไมถึงรู้เพราะเคยเล่นแล้ว <laughs> เคยเล่นมาแล้วเราต้องกินน้ำอัลมอนด์กันเฮ้ย
น้ำแอลมอนด์
พี่อยากลองดูว่าถ้าเราแบบเก็บน้ำอัลมอนด์ไว้จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยสีเขียวอันนี้สีฟ้า เฮ้ยอย่าไปเปลี่ยนสีอันนั้นอ่ะอันนี้สีชมพู ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว สีแดงมาเร็วมาเร็ว
สีแดงไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทุกคนไปเร็วเร็ว
โอ้ประตูมาพอดีเลยประตูดอเกมดอนั่นเอง
ไปเร็วเร็ว
เฮ้ยบนไดทุกคนมาเร็วเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเราจะไปพร้อมกัน ไปเลย
ปุ๊บ
ไปเลยไปเลยไปเลยเผื่อเราเจอกันไง ซึ่งมันก็น่าจะเจอกันอยู่แล้วแหละ มา
ทำเข้าไปสุดท้ายอ่ะ
เร็ววิ่งต่อ
เอาไหนที่ไม่รอเลยเหรอ
วิ่ง วิ่งเร็วตัวนั้นมันกำลังตามเรามาอยู่
นายหลอกตัวเองเหรอมันไม่มีเมื่อกี้ฉันหลอกค่ะ ตอนที่เล่นมาตะกี้ฉันเป็นคนหลอกนายเองแหละไม่ จริงๆแล้วมันไม่มีตัวอะไรวิ่งตามเรามาเลย
อ้าว
ไม่กลัว มี
ไม่มี
กลัวอะไรมันไม่มีตัวอะไรวิ่งตามเรามาเลยไม่เห็นเนาะ
ตัว
The Backroom อันนี้เป็น The Backroom อันที่0สินะอย่าตกรูนะตกรูใครตกรูฉันไม่เก็บนะ <laughs> ระมัดระวังนะ เฮ้ย
วิตกไปแล้ว
เรียบร้อยไม่รอด้วย
มามี่
ทุกคนมาเร็วเราเสียสมาธินาทีไปคนหนึ่งแล้ว ต้องรอไหม รอดีไหม
เออ
เออรอดีกว่า
เออ แปะ แปะวัน
เฮ้ยอย่าวิ่งไล่แปะอย่าวิ่งไล่แปะไม่เอาเดี๋ยวตก พี่ขึ้นมาเดินสะพานรอ
น้ำที่หนูไปเล่นต่อแล้วนะ
เล่นเลย
ไปทำต่อแล้ว
เออไปทำกระดาษต่อเลย
ต้องใช้กรรไกร
ต้องทำกระดาษไปขายเพื่อนที่โรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ไม่หนูจะทำเล็บ
กลม
ทำทำไม
เด็ก นาที
ฟี
แอมมี่เร็วๆนะ
รู้สึกเหมือนเล่นอีเกียเลยอะ3008ชาเร็วๆนะถ้ามีมาแล้วทำต่อเด้อ
เร็ว แล้วใครจะ
ทุกคนเราจะวิ่งวนนะมี่เอ้ยใช่เราวิ่งวนน้ำชากัน แพม
แอมมี่เมื่อไหร่จะเสร็จ นี่แค่มอง
เราจะตกลงไปได้หลังกันล้อเล่น จบแล้ว
ดูสิว่าแอมมี่จะมาไหม
เฮ้ยใกล้มาแล้วนะ
15 นาทีแล้ว15 นาทีแล้วอ่ะ ไปแล้วนะ ไปเอาตัวตามแอมมี่
อ๋อโอเค
เมื่อกี้15 2ตัว
เล่นไม่ได้
ฮะ
เราเล่นไม่ได้
ต้องเจอวันนี้
อ้าว
ไป
ไปเลย
เออเพื่อนเราหายไปแล้วคนหนึ่ง
หายไปแล้วอีกคนนึง
อามี่เร็วๆเขาจะจำทำไมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำให้
เราหายไปแล้ว
อะไร
ลืมไปหรือเปล่าว่าเราถ่ายคลิปอยู่อะ
ไม่รู้
ฮะ
เราถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
เออใช่ไงมีเสียงแทรกขอรบกวนขอโทษนะครับที่มีเสียงแทรกเนื่องจากมีคนคนหนึ่ง มาบุกรุกบ้านพุ้ย บุกรุกอะไร ไร้ฉาชะ บนใดมาไป มีอยู่เร็วรีบวิ่งมา โหโคตรหล่อนะพอมองอย่างเนี้ยเหมือนประตูเลยอะ
ที่อยากตุ่ม
นี่ก็เป็นเด็กแว้นอ่ะอุ้ย
ว้า
เกือบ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  ไปละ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 
นี่
เราจะมาพร้อมกัน
ระวังตกนะ
มันไม่ตกหรอก แต่ว่าแต่ที่มีตกไปเมื่อกี้ไม่นับนะ ไม่นับ ไม่นับไม่เคยตกเลย ทำได้10 นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะต่อตาที่2อ่ะ
ไม่อยากตก
มีคลิปให้ทำและเกมนี้เอง
มาเร็ว
มาเร็ว เย้ไป ไปต่อเลย
แพมไม่รู้จะถึงไหนแต่แพมต้องเดินเอง เหรอ
เอาแล้วสำหรับวันนี้นะคงต้องจบเพียงเท่านี้นะเนื่องจาก ด่านที่2เนี่ย มันง่ายแต่ว่าเดี๋ยวเราจำกันไม่ได้นะ เอาละสำหรับวันนี้นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายอาจจะจบเร็วไปหน่อยนะ